สวัสดีวัยรุ่น ฟีฟาย ทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP ครับและคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของชุดเวน่อมนะ เจ้าชุดนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ คือบางคนนะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ได้ไวจังวะเหมือนน้องใน clan ผมก็ครับ ก็ทักมานะครับว่าเอ้ยพี่ท็อปพี่เอาชุดมาได้ไงวะทำไมพี่ได้เร็วจัง เดี๋ยวต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีจุด drop โทเค็นครับ <laughs> พูดงี้เชื่อใช่ปะจริงๆมันไม่มี มันไม่มีนะครับ มันไม่ได้ drop ใน map เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าบางคนที่เขาเอาชุดมาเขาเอามาได้ไง ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะว่ากิจกรรมมันเนี่ยก็เป็นการเก็บโทเค็นรายวันใช่ไหม ไหนวะ เปิดยังไม่เจอเลยไอ้บ้า นี่ไงเจอแล้ว กิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะให้ทำวันละสี่โทเค็นนะ กิจกรรมไม่ยากก็เคยพูดไปแล้วใช่ปะแต่ว่าที่ผมได้อะผมได้เยอะมากเลย ผมได้ประมาณ สามสิบ โทเค็น เฮ้ยพี่ท็อปทำไมได้เยอะจัง เดี๋ยวให้ดู มันเป็นกิจกรรมนี้ครับ มันเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมา คือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้เว้ยว่ามันได้เยอะขนาดนี้ คือผมมาทำใช่ไหมอีกคลิปหนึ่งอะไอคลิปที่ทำไปก่อนหน้านะ ผมก็ไปเปิดกล่องเล่น ตอนแรกก็ได้มากล่องเดียว แต่ว่าน้องๆอะเขาก็ช่วยเติมเข้าไปไง เออผมก็เฮ้ยเฮียมันเต็มได้ไงวะ ผมก็เลยเปิดเล่นนะครับ มันก็มีประมาณ สามสิบ โทเค็น ตกใจเลย มันไม่ได้มีจุด drop อะไรนะทุกคน เล่นใน map เนี่ยคุณก็ไม่เจอ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเหลือ สิบเจ็ด นะ แบบเพียวๆเลย คือผมแลกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าแลกอะไรไปบ้าง เห็นไหมครับเพื่อนๆ แค่วันแรกนะ ไม่ต้องวันแรกแค่นาทีแรกอะที่กิจกรรมมันอัพเข้ามาผมแลกได้เลยนะครับ ก็เป็นชุดนะ ชุดเวน่อมครบเซตเลย เปิดปุ๊บเนี่ยมันได้ครบเซตเลยนะครับ ที่ผมใส่อะแล้วก็กล่องสมมัน ผมแลกไปแล้ว กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อีกทีที่จะได้คือวันที่ สิบหก นะครับ ก็เป็นหมวกกันน็อกใบนี้ เท่ๆอันนี้เท่ ผมว่าคนใส่เยอะ แล้วมันเป็นอย่างอย่างที่เคยบอกอะ limited เก็บไว้เถอะ เวน่อมนี่ไม่น่าจะวนมาขายแล้วที่ดูทรงนะ แล้วก็เป็นไอกระเป๋าหลังมันนะครับของเวน่อมก็คือการย้อมสีนั่นเองนะครับ ลงทุนมากเลยก็ย้อมสี เหมือนไอชุดเวน่อมเนี่ยชุดที่ผมใส่เห็นปะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ผมว่าโมเดลมันเป็นโมเดลเดียวกับไอชุดคอบบ้าเลเจนด์เลยนะครับ สีแดงอ่ะ อ่าผมว่ามันเป็นโมเดลเดียวกันก็นั่นแหละ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ผมว่ามันเท่อะ เท่นะ เดี๋ยวลองไปดูก็ได้นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวกดโซนฟรีสไตล์ให้ดูแล้วกันว่าชุดเท่ไหม ผมว่าเท่มาก ถ้าใส่กับผมขาวนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกัน ไอ้ทรงผมมันเนี่ยไม่เท่าไหร่เว้ย ถ้าใส่คู่กับผมนี้นี่ออร่าออก อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคนดูดิ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โคตรเท่ ชุดมันเวลาเราไปเล่นจริงๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ผมว่าก็ใช้ได้นะ ผมก็ว่าเอ้ยทำไมชุดเนี้ยมันไม่มีใครใส่วะตอนนี้ ก็คือเขายังเก็บโทเค็นกันไม่ครบนะครับ เนี่ยแต่มันก็มีบางคนใส่แล้วเนี่ยเหมือนคนเนี้ย เห็นปะเขาก็ได้ชุดมาแล้วนะ แสดงว่าเขาทำกิจกรรมเหมือนผมครบนะครับ ก็คือชวนเพื่อนชวนเพื่อนอ่ะเจ็ดคน แต่จริงๆไม่ต้องถึงเจ็ดก็ได้นะครับ สักประมาณสามครั้งหรือว่า สี่ห้า ครั้งเนี่ยก็น่าจะได้ละ เปิดสัก สามสี่ กล่องอ่ะมันก็ได้โทเค็นเยอะแล้วไง แล้วเราก็มาเก็บของรายวันใช่ปะ แค่เนี้ยคุณก็ได้ชุดนี้มาแล้วนะครับ ก่อนจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องชุดเฉยๆนะ
ก็
เพราะว่ามีน้องหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่ท็อปพี่ทำไมได้ก่อนวะ มันเพิ่งมาวันแรกผมเพิ่งได้สี่โทเค็นเองทำไมพี่ได้ไปแล้วครบเซตเลย ก็อย่างนี้นะครับ วิธีการเก็บโทเค็นเนี่ยบอกไปแล้วนะครับ ไม่ต้องงงเผื่อเพื่อนๆคนไหนเห็นเฮ้ยไอ้นี่ทำไมใส่ก่อนบั๊กเปล่าวะอะไรเงี้ยไม่ได้บั๊กนะครับ คือเขาเก็บโทเค็นมาจากกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับ โอเคนะทุกคน แล้วก็สู้ๆนะครับ เก็บโทเค็นกันต่อไปสัก สามสี่ วันเนี่ยก็ได้แล้วเนาะไม่เยอะไม่เยอะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย